สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา นิสสันสหรัฐอเมริกาได้ประกาศเปิดตัว Pathfinder รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับรถออฟโรดในชื่อ Rock Creek ซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ใหม่ที่จะเปิดตัวในงาน New York International Auto Show ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบกันสะเทือนที่เสริมความแข็งแกร่ง และจอภาพรอบทิศทางอัจฉริยะ พร้อมโหมดออฟโรด เพื่อพร้อมสมบุกสมบันและลุยมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับ dimension ตัวถังของ Nissan Pathfinder Rock Creek จะมีขนาดตัวถังยาว ห้าพันสี่ร้อย กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเก้าร้อยหนึ่ง มิลลิเมตร ช่วงล่างได้รับการยกสูง สิบห้าจุดแปด มิลลิเมตร ล้อแบบ beadlock ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยางแบบออฟโรด สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Nissan Pathfinder Rock Creek ด้านหน้าจะมาพร้อมกระจังหน้าทรงตัว V Motion ครอบด้วยสีดำ กันชนหน้าสีดำใหม่ นอกจากนี้ยังมีแหลกหลังคาทรงท่อ รับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม ติดตั้งป้าย Rock Creek บริเวณฝาท้าย สำหรับภายในห้องโดยสารของ Nissan Pathfinder Rock Creek มาพร้อมหนังเทียมสีดำ เบาะผ้าผสมปากลาย Rock Creek ใต้พนักพิงศีรษะเดินได้ด้วยสีส้ม บริเวณเบาะ พวงมาลัย แผงหน้าปัด แผงประตู พร้อมสัญลักษณ์ Rock Creek สีส้มด้วย ภายในห้องโดยสาร สาม แถวสามารถบรรจุได้ถึง แปด ที่นั่ง มีพอร์ต ยู เอส บี ทั่วห้องโดยสารทั้ง สาม แถว และมาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้ว และแผงหน้าปัดดิจิตอลที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว และยังมีการปรับปรุง เอ็น วี เอช ครั้งใหญ่ด้วยกระจก ลามิเนต อะคูติก หน้าต่างแถวที่สอง ที่หนาขึ้น และฉนวนกันความร้อนที่ประตูด้วย รวมไปถึงการดูดซับเสียงของเครื่องยนต์ที่เพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเครื่องเสียง Bose สิบสาม ลำโพง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึง Nissan Connect ที่เป็นมาตรฐานมาด้วย สำหรับเครื่องยนต์ของ Nissan Pathfinder Rock Creek จะเป็นเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร เพิ่มกำลังจาก สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เป็น สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยห้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร เป็น สามร้อยหกสิบหก นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งสายดึงลากพ่วงมาตรฐาน ช่วยให้สามารถลากจูงได้สูงสุด หกร้อย ปอนด์ หรือ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม สำหรับระบบความปลอดภัยของ Nissan Pathfinder Rock Creek จะมาพร้อมกับ ProPilot Assist ในรุ่น S และรุ่น เอส วี ระบบนี้รวมความช่วยเหลือในการบังคับเลี้ยวเข้ากับระบบควบคุมความเร็วคงที่ สามารถปรับได้เพื่อควบคุมความเร็วในการเร่งความเร็วและการลดความเร็วด้วย สำหรับราคาจำหน่าย Nissan Pathfinder Rock Creek รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาท ส่วนการส่งมอบ Nissan Pathfinder Rock Creek ล็อตแรกจะมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนกำหนดการวางจำหน่ายจะมีขึ้นในช่วงปลายฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง นี้ หลังจากการเปิดตัว เอส ยู วี อย่างเป็นทางการที่งาน New York International Auto Show ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ สำหรับ Nissan Pathfinder Rock Creek รุ่นนี้ยังไม่มีแผนว่าจะนำมาทำตลาดในบ้านเราในขณะนี้ แต่ถ้านำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราจริง จะเป็นรถที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับสายออฟโรดบ้านเรา และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทางทีมงาน Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ